เห็นไหมอินเตอร์ลูกเล็กๆน่ารักน่ารักเนี่ยมินิมินิอยู่หลังชอบก็ติดไม่ชอบก็ไม่ต้องติด ชุดไวได้กี่ชิ้นได้1 2ไฟตัดหมอกเป็นสีโครเมียมนะครับดูแลกันหน่อยนะถ้าใครเลือก XLS นะ สวัสดีครับอยู่กับหมูอ้วนพระนครฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะครับแล้วก็ช่องนี้ช่องฟอร์ดหมูอ้วนพระนครฮะ เดี๋ยวหมูอ้วนจะพาพี่ๆมาดูกับ4ประตูวันนี้นะเป็น4ประตูสีขาวคันนี้ครับเป็นรุ่นที่ต้องบอกว่าราคาเพียง 879,000 บาทเท่านั้นเองนะแล้วมีสีให้พี่ๆเลือกเนี่ยถึง4สีเลยนะขาวดำเทาดำแล้วก็น้ำเงินนะสำหรับรุ่นนี้ครับมีฟังก์ชันมีออปชันอะไรบ้างแล้วใส่ชุดแต่งอะไรไปบ้างเผื่อจะได้โดนใจพี่ๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยมาสำหรับคันนี้ฮะเป็นเครื่องยนต์6 สปีดเกียร์ออโต้ครับนะราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 879,000 ยังไม่รวมชุดแต่งที่พี่ๆเห็นอย่างนี้นะมีชุดแต่งอะไรบ้างเดี๋ยวหมูอ้วนพาไปดูนะครับสำหรับคันนี้เครื่องยนต์หน้าตาของเครื่องยนต์6 สปีดเฮ้ยของ Ford เนี่ย Next Gen เนี่ยนะฮะมีอะไรที่เปลี่ยนแปลกตาไปบ้างนะสำหรับเครื่องยนต์ที่พี่ๆชอบถามกันมาว่า เฮ้ย 2.0 มันจะไปไหวเหรอ 2.0 มันจะสู้เขาเพื่อนๆเขาได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้ครับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยนะสำหรับฝาด้านบนนะครับแบบเบานะเป็นแบบโฟมนะทำให้ตัวรถเนี่ยเบาขึ้นลดอาการสั่น ลดอาการเสียงนะครับสำหรับแผ่นโฟมตัวนี้ที่ต้องการของน้องหนูนะไม่ใช่สาวๆนะน้องหนูเลยนะกินแน่นอนกัดแน่นอนแต่อันนั้นพี่ก็ ป้องกันได้นะในส่วนของตัวนี้เป็นเทอร์โบเดี่ยวนะครับเทอร์โบเดี่ยวจะให้กำลังแรงม้าอยู่ที่170แรงม้านะแล้วต้องบอกว่าใน Next Gen นะของเรานะเป็นแรงม้าจริงด้วยนะเป็นแรงม้าจริงด้วยสำหรับเทอร์โบเดี่ยวแล้วแรงบิดอยู่ที่405นิวตันนะครับสำหรับเทอร์โบเดี่ยวของเรานะด้านซ้ายอ่ะด้านนี้ที่พี่ๆเห็นอยู่ที่มีฝาสีน้ำเงินสีดำน้ำสีเขียวจะเป็นของเหลวครับฝาสีน้ำเงินเนี่ยคือน้ำยาเช็ดกระจกนะแนะนำว่าพี่ๆควรใส่เป็นน้ำยาที่สำหรับเช็ดกระจกนะอย่าไปใส่น้ำเปล่านะแต่ถามว่าใส่น้ำเปล่าได้ไหมก็ใส่ได้แหละนะแต่ทางที่ดีใส่เป็นน้ำยาเช็ดกระจกดีกว่าเพื่อรักษายาง ใส่แฟบได้ด้วยเหรอใส่แฟบได้ด้วยเหรอไม่เคยเห็นแต่อย่าไปใส่เลยพี่นะอย่าไปใส่อะไรที่มันแปลกๆนะเป็นน้ำยาเช็ดกระจกดีกว่า ในส่วนของของเหลวนะครับก็จะมีน้ำหล่อ น้ำยาหม้อน้ำนะครับแล้วก็น้ำมันเบรกเนาะ ถัดมาครับด้านขวาที่พี่ๆจะเห็นก็คือจะเป็นในส่วนของท่อแอร์นะท่อแอร์สีเงินแบบนี้นะครับกล่องฟิวส์แบต เป็น 800 CCA ใหญ่ที่สุดในท้องตลาดนะ 800 CCA นี่คือกำลังไฟนี่คือมหาศาลนะ สำหรับรถ1คันกระบะ ความยาว5เมตรนี่นะใส่แบตตัวนี้เข้าไปนะแล้วเป็นแบตแบบเจล เวลารถพี่เอาคันนี้ไปออฟโรดไปเข้าพื้นที่ที่มันเป็น ทางลูกรังเนี่ยตะแคงรถไปเนี่ยน้ำในแบตเนี่ยยังไม่ไหลออกมาเลยนะเพราะว่ามันเป็นเจลนะแล้วจะมีเขาเรียกอะไรนะ กำมะหยี่ ผมเรียกกำมะหยี่ จะเป็นแผ่นซับเสียงหรือกำมะหยี่ตัวนี้เอาไว้คอยซับ
ไม่ใช่แผ่นซับเสียงแผ่นซับความร้อนกันความร้อน
แผ่นซับความร้อนก็ได้หรือเป็นผ้ากำมะหยี่อะไรเอาง่ายๆนะเนี่ย save ไม่ให้แบบน้ำมันไหลลงมาโดนพวกเครื่องจักรของเราเนาะแล้วไดเนี่ยไดเป็น230พี่ๆฮะใหญ่ที่สุดนะครับตัวไดชาร์จ230นะแล้วก็ท่อดำๆเนี่ยคือท่ออินเตอร์นะอินเตอร์ของเราจะอยู่ข้างล่างนะฮะและในส่วนด้านบนเนี่ยที่พี่มองจากกระจังเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นแผงแอร์ แผงแอร์ของเราเนี่ยใหญ่ที่สุดในท้องตลาดนะพี่ๆรังผึ้งด้านหลังเนี่ยที่พี่ๆเห็นเนี่ยนะจนถึงด้านล่างเนี่ยนะนี่คือรังผึ้งของแอร์เรานะทำงานด้วยระบบไฟฟ้าแล้วก็มีรีเลย์ควบคุมนะทำให้แอร์ของ Ford เนี่ย เป็นที่กล่าวขานเลื่องลือเป็นตำนานที่กล่าวกันมาว่าหนาวหนาวนะ <laughs> หนาวมากนะบอกเลยใครถ้าขึ้นไปนั่งบนรถเตรียมผ้าห่มเตรียมเสื้อโค้ทไว้ด้วยนะค่อนข้างเย็นเพราะแอร์เราต่ำสุดที่ 15.5 องศาเลยแล้วสูงสุดเนี่ย ผมว่าถ้าเป็นในรุ่น XLS นะฮะในรุ่นอื่นมีฮีตเตอร์นะแต่ใน XLS เนี่ยสูงสุดอ่ะผมให้ประมาณสัก 27 องศา แล้วแผงแอร์อยู่ด้านในอินเตอร์ต้องมีอินเตอร์อยู่นี่ เห็นไหมอินเตอร์ลูกเล็กๆน่ารักน่ารักเนี่ยมินิมินิอยู่หลังป้ายทะเบียนนี่คือช่องอินเตอร์นะแต่แผงแอร์ของเราเนี่ยพี่ๆดูกระจัง มันเลยต้องใหญ่ไงนี่คือหน้าตาของเครื่องยนต์แล้วก็ ตัวรถของรุ่น XLS ฮะใหญ่โตเนาะ ใหญ่มโหฬารเลยนะสำหรับสาย ออฟโรดนะคันนี้ใส่อะไรไปบ้างชุดแต่งมาดูกระจัง ที่ใหญ่ไม่ใช่ทำออกมาเพื่อว่า เฮ้ย ก็อยากจะให้มันใหญ่ไม่นะครับเพราะว่ามีแผงอย่างที่บอกมีแผงแอร์อยู่ด้านหลังนะ FORD สกู๊ปด้านบนก็ ชอบก็ติดไม่ชอบก็ไม่ต้องติดนะฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่า หมูมันเป็นคนหนึ่งที่เวลาติดสกู๊ปเข้าไปแล้วอ่ะเวลามองอ่ะมันจะมีเหมือนหลอกตานะก็ แล้วแต่ชอบนะฮะถ้าพี่ๆชอบหมูอ้วนไม่ขัดนะฮะต่อมานี่ไฟ mini light สีส้มเลือกสีได้ชุด Y นะครับชุด Y ของเราก็ จะเป็นสีดำชุด Y ได้กี่ชิ้นได้1 2 ชุด Y จะมี2ชิ้นนะครับจะมีชายกันชนด้านหน้าแล้วก็คิ้วล้อนะครับคางด้านล่างเป็นสีเงินฮะในรุ่น XLS ขอบไฟตัดหมอกเป็นสีโครเมียมนะ อย่าหลงนะไฟตัดหมอกเป็นสีโครเมียมนะครับดูแลกันหน่อยนะถ้าใครเลือก XLS นะคอยเช็ดเขาหน่อยเพราะว่าในส่วนของโครเมียมเนี่ยมันจะมีเวลาโดนน้ำโดนอะไรเงี้ยแล้วถ้าไม่ล้างเนี่ย เรียบร้อยเลยนะใช่ไหมเป็นด่างนะเขาเรียกด่างกันนะหรือขี้กาก ผมอาจจะใช้คำที่มันแบบค่อนข้างดิบหน่อยขี้กากนะในส่วนไฟหน้าฮะใส่ที่ครอบไฟเข้าไปตัวครอบไฟเนี่ยผมเลือกเป็นเกรดที่ค่อนข้างเนียนนะเป็นสีดำด้านนะฮะแล้วก็สกรีนเป็นคำว่า Ranger ไม่ใช่สกรีนดิเป็นตัวหนังสือเลยนะใส่เข้าไปทุกอย่างที่ผมเลือกใส่ให้พี่ๆเนี่ยผมเลือกมาแล้วนะฮะทำให้พี่ๆมั่นใจได้เลยนะมาดูงานกันได้นะฮะไฟตัว C นะสีขาวแบบนี้ไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟส่องสว่างเป็น LED ครับให้ความสว่างที่ค่อนข้างชัดเจนพี่ๆที่สายตาไม่ค่อยดีก็ขับได้นะด้านข้างนะครับคิ้วล้อก็มาเป็นทรงเหลี่ยม6นิ้วก็รับกับตัวชุด Y นะเนี่ยเขาจะมาเป็นทรงเดียวกันทำให้ตัวรถเนี่ยดูใหญ่ขึ้นเหมือนอารมณ์คล้ายๆแบบ Raptor อะ Raptor ที่เขาจะขยายความกว้างของ body มาประมาณ5เซนนะเนี่ยใกล้เคียงเลยนะแล้วใส่ ล้อแม็กเนี่ยเป็นล้อขนาด20ครับ Big A Vampire สีดำคลิปเงินเป็นก้านแบบยกก้านอะนะแล้วก็มีหมุดนี่นะส่วนยางนะฮะยางนี้ก็เลือกเป็น Cross Leader ครับ33คูณ 12.5 ขอบ20ก็ รับกับตัวคิ้วล้อพอดีเติมเป็นปีกนกแล้วก็ลูกหมากกันโคลงเพื่อช่วยรับแรงกระแทกสำหรับรถที่ขยายไซส์ล้อเป็นขนาด20เนาะก็ทำให้เขาเรียกว่าไงเสียวันนี้นะครับซ่อม เติมวันนี้ดีกว่าซ่อมในอนาคตหน้าตาของปีกนกก็จะเป็นสีแดงแบบนี้นะเป็นปีกนก option บ้างแหละมีโย่ง OEM บ้างแหละแล้วก็ Profender นี่มีให้เลือกหลายงานเลยนี่ของหมูอ้วนพระนครฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะในส่วนสติกเกอร์ครับก็จะเป็นสีดำนี่แล้วก็คำว่า Ranger White Tag ต้องใส่เสียงให้ดุหน่อยนะครอบกันรอยนะครับเนี่ยเห็นไหมงานครอบกันรอยของเราก็ใช้งานสีดำที่แบบเนียนๆนะฟิล์มคิ้วกันศาสตร์ราวหลังคาไม่แนะนำให้ขึ้นไปโหนเด้ออย่าไปโหนเล่นนะอย่า รถจะปล่อยอยู่แล้วไปโหนไม่ได้นะสำหรับราวหลังคานี้เป็นงานเป็นอ c เซสซอรี่นะฮะเป็นการแปะแล้วก็เพิ่มความสวยงามเป็นการแปะเข้าไปไม่ได้เจาะตัวรถนะไม่ได้เจาะตัวรถนะย้ำกันก่อนนะฮะแล้วในส่วนของกระจกเนี่ย นี่รุ่น XLS ราคา 800,000 ราคาเพียง 800,000 นี่นะได้ความปลอดภัยแบบนี้มาหัก กลับมา
ปล่อยแล้วพรุ่งนี้ปล่อยด้วย
พรุ่งนี้จะปล่อยด้วยหักเฉยเลยไม่ใช่ไม่หักนะฮะอันนี้ก็คือเป็นระบบ safety ที่เขาไม่ได้มีเขี้ยวหรือมีเกลียวด้านในนะฮะอันนี้ก็เป็นระบบที่ทาง Ford ให้มาตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยนะอ่ะต่อมากุญแจเป็นกุญแจหน้าตาเป็นแบบนี้นะจะไม่ใช่เป็น keyless นะฮะแจก็คือการกดนะปลดล็อกล็อกรถนะฮะแล้วถ้าเกิดประตูไม่สนิทนะฝากระโปรงไม่สนิทนะกดแล้ว จะมีเสียงเตือนแบบนี้ฮะ ต่อมาบันไดเดิมคู่โรงงานครับ เป็นสีดำล้วนแบบนี้นี่เซาะร่องมาให้เรียบร้อย ให้ความสวยงามแล้วก็ดุดันใน DNA ของ Next Generation ฮะ roll bar นี่เป็นไงฮะ งาน Outlander โอ้โหออกเสียงถูกเปล่าไม่รู้ แต่ก็อยากใช้สำเนียงภาษาอังกฤษอะนะ Outlander Outlander นะ Outlander สีดำด้านแบบนี้ครับ แล้วมีนี่มีเขาเรียกว่าที่จับเนาะที่จับตัวนี้ก็สามารถขึ้นไปยืนนะฮะเข้าไร่เข้าสวนโหนได้เลย โหนเข้าไร่เข้าสวนได้ แล้วคันรุ่นนี้นะ มีห่วงอะแดปเตอร์ตัวนี้สามารถเติม rack หลังคาด้านบนได้สำหรับพี่ๆที่จะขนสัมภาระเพิ่ม นี่เป็นไง Outlander ฮะสำหรับพี่ๆที่อยากได้ค่อนข้างแบบราคาไม่แรงด้วยนะ Outlander เนี่ยราคาจะค่อนข้าง soft นะราคาค่อนข้าง soft เนาะแต่สวยแล้วราคานิ่มๆ <laughs> ราคานิ่มๆนะราคาถูกๆ ราคาเบาๆนี่อ่ะด้านหลังฮะไฟเบรกดวงที่3 bumper แล้วก็ Ranger แบบนี้ก็ custom ได้เลือกได้นะ มีทั้งแถมมีทั้งซื้อเพิ่มนะฮะเราก็โทรมาคุยกันกับหมูอ้วนได้กันชนท้ายก็เป็นงานของ Outlander ครับ เป็นกันชนที่มีแขนเหล็กโอบไปด้านข้างเนาะโอบไปด้านข้างเพื่ออะไรเพื่อกันกระแทกเนาะเวลาถ้าโดนเราถอยหลังเนี่ยสิ่งที่เราจะโดนก่อนก็จะเป็นกระถางต้นไม้เสาไฟฟ้ารถที่เรามองไม่เห็น
เมียได้ไหมถอย
ถ้าเมียนี่เหยียบเต็มข้อ ถ้าเมียนี่เหยียบเต็มข้อ อย่าไปทำแบบนี้ที่ไหนนะ มีห่วงเนี่ยมีห่วงสีแดงนะครับ เราจะเลือกทำเป็นสีแดงก็ได้หรือทำเป็นสีอะไรก็ได้เนาะในส่วนของไฟส่องป้ายทะเบียนนะมีไฟส่องป้ายทะเบียนช่องอะแดปเตอร์นี่อันนี้คือเขาเรียกฟังก์ชันของกันชนท้ายนะมาดูภายในกันตามมานิดนึงเอ้ยผมลืมเล่าสติกเกอร์ขึ้นทางนี้ก็ได้ นี่สติกเกอร์ด้วยโอ้โหลายล้อคำว่า Ranger
ใครมาเหยียบพาดผ่านรถเนี่ย
ฮะ
ใครมาเหยียบท้ายกระบะ
ไหน
เนี่ยรอยสติกเกอร์พาดท้ายรถเนี่ย
เออใครเขาขับรถตะแคงเหยียบไม่รู้ <laughs> มาดูด้านในกันนะสำหรับด้านในของคันนี้นะหมูอ้วนเพิ่มเติมคือลูกค้าเนี่ย ต้องการเลย ใช้คำว่าต้องการดีกว่าสำหรับเบาะนะเบาะเดิมของ XLS จะเป็นเบาะผ้าฮะแต่เราไม่ลูกค้าบอกเฮ้ยหมูอ้วนพี่ชอบหนังอะนะผมก็เลยบอกให้ไปเมเจอร์ไม่ใช่คนละหนังนะจะเป็นเบาะหนังครับ เติมเป็นเบาะหนังแล้วก็ทำเป็น เขาเรียกว่าลวดลายข้าวหลามตัดอะถ้าภาษาบ้านเราก็ข้าวหลามตัดนะ หรือถ้าภาษา accessory แบบ เขาเรียกอะไรนะ ภาษาแบบภาษาอังกฤษอะเขาเรียกว่า diamond cut นี่เนี่ยก็จะเป็นลวดลายแบบนี้นะ เพิ่มเติมเข้าไปจบที่นี่ครับที่เดียวฟอร์ดเกษตรนวมินทร์มาเดี๋ยวหมูอ้วนพาขึ้นไปดู เดี๋ยวพี่ถือขึ้นเอง ขึ้นฝั่งนี้ดีกว่า
เดี๋ยวรถมันยุบนะขึ้นไปอ่ะ
ฮะจริงเหรอ ขออนุญาตถอดรองเท้า เหยียบได้ป่าวะ ถอดรองเท้าด้วยนะ ขออนุญาตถอดรองเท้าฮะ
โอ้ยยุบเลย นี่รถมัน support แรงได้ดีมากๆเลยนะเนี่ย
เนี่ย
นี่มันกระจายแรงคนนั่งเนี่ย
น้ำหนักผม135
1.3 ตันเหรอพี่
<laughs> ร้อยหลักร้อยพอขึ้นตันไม่ไหวนะ ภายในฮะ <coughs> โอ้โหสเลดมา
เดินเสลกก่อนเดินเสลก
ภายในเป็นไงฮะสำหรับสรีระหมูอ้วน
แน่นครับ
อ่ะ โอ้โหผมเป็นคนตัวใหญ่ผมไม่โอ้โหตายแล้วอ่ะนี่คือสรีระนะ body รถ4ประตูรุ่น XLS นะ แล้วดูนะพี่ๆครับมีอะไรนี่ปรับขึ้นลง อ่ะ ปรับขึ้นลงเดินหน้าถอยหลังถ้าพี่ๆที่ค่อนข้างที่จะ มีกินนะ
L
<laughs> ก็จะมีเราก็สามารถดันเข้าไปได้นะฮะแล้วเราก็มีระบบความปลอดภัยเบาะปรับเอนเดินหน้าถอยหลังสูงต่ำได้นะไฟหน้าออโต้คุ้มเกินคุ้มปรับสูงต่ำไฟได้อีกนะเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดู นะมานะนี่นะไฟสูงต่ำปรับจากตรงนี้นะฮะนี่อันนี้อยู่ที่0นะฮะเดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดูนะครับเดี๋ยวผมเปิดไฟให้ดู ตึ๊บนี่พี่ๆเห็นไฟนี่ไฟด้านหน้าอย่างนี้นะแล้วเดี๋ยวหมูจะปรับมาเลข4เนาะ เห็นไหมฮะ เห็นไฟขยับลงไหม นี่คือระบบที่ปรับสูงต่ำไฟให้นะฮะพี่ๆปลอดภัยใช้งานไม่โดนเพื่อนร่วมทางดุด่าว่ากล่าวอวยพรแน่นอนนะฮะมาต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของหน้าจอนะครับหน้าจอโหมดการขับขี่นี่คือรุ่น 879,000 พี่ๆครับเนี่ยฟังก์ชันแจ้งเตือนขึ้นหมดเลย แล้วดูระบบการขับขี่มีให้เลือกอีก4โหมดพี่ๆเอ้ยนี่โหมดประหยัดนะฮะโหมดประหยัด โหมดโอ้แสง นี่โหมดลากพ่วง นี่เห็นไหมสกรีนก็เปลี่ยนทุกอย่างเปลี่ยนหมดนะครับรอบเครื่องยนต์ก็เปลี่ยนนะถ้าพี่ๆเกิดว่าจะไปใช้ในช่วงตอนนี้ฝนไม่ตกแล้วนะครับก่อนหน้านี้ฝนตกนี่ใช้โหมดถนนลื่นรอบเครื่องยนต์จะปรับลงนะฮะทำให้การออกตัวของตัวรถเนี่ยเขาจะ safe ให้กับคนขับขี่ผู้ขับขี่แล้ว คนในรถด้วยโอ้โหเป็นไงฟอร์ดนี่คือฟอร์ดฮะเรากลับไปโหมด normal นะด้านซ้ายเป็นอุณหภูมินะฮะด้านขวาเป็นน้ำมันด้านล่างนี่คือ173กิโลเมตรที่วิ่งได้นะครับแต่คำนวณจากแรงเขาเรียกคำนวณจากที่เราขับมานะ
นิสัยการขับ
นิสัยการขับถูกต้องนี่ตากล้องบอกว่าควบคุมจากนิสัยการขับขี่ของพี่ๆก่อนเติมน้ำมันเขาจะปรับขึ้นลงเองอัตโนมัตินะครับดูจากนิสัยการขับขี่ของเรานั่นเองนะระบบเกียร์ PRNDM นี่บอกหมดเลยนะอุณหภูมิยังบอกเลย32นะฮะแล้วถึงบอกไง อุณหภูมิข้างนอก32ครับหมูอ้วนรีวิวอยู่ตอนนี้เสื้อเปียกแล้วนะฮะต้องขออภัยด้วยกับการเสื้อเปียกเนาะ
ซ้อมไว้ก่อนพี่ตายไปจะได้ไม่ร้อน
โอ้โห ลงนรกซะแล้ว <laughs> นะด้านซ้ายเป็นที่ปัดน้ำฝนนะฮะก็ปรับขึ้นลงออโต้ได้หมดนะด้านขวา นี่เป็นไฟเลี้ยวนะไฟเลี้ยวนะปรับอันนี้ก็จะอยู่ไฟเลี้ยวอยู่ขวาปกตินะเพิ่มเสียงเบาเสียงนะครับรับสายวางสายเปลี่ยนฟังก์ชันหน้าจอนี่เพียงแค่กด3ขีดตรงนี้ตึบแล้วก็เลื่อนนี่ฮะเห็นไหมใช้งานง่ายพี่ๆไม่ต้องละสายตาเลยเนี่ย นะคำนึงมาแล้วนะฟอร์ดเขาทำมาให้เรียบร้อยแล้วพวงมาลัยไฟฟ้าเนี่ย power ไฟฟ้าแบบ 100% น้ำหนักเบานี่ขนาด120นะดูผมโยกดิ นะหน้าจอเป็นขนาด10นิ้วครับเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ตั้งค่าหน้าจอแล้วระบบของ Ford Next Gen XLS นะฮะบอกเลยว่าพี่ๆสตาร์ทผ่านมือถือได้ด้วยนะพี่ๆสตาร์ทผ่านมือถือได้ด้วยแล้วก็เกียร์เนี่ย6 speed สตาร์ท
เกลียทำไมเกลียต้องมีเลียด้วยครับสี่เลีย
เกียร์ทำไมต้องเติมรอเรือด้วยติดนะฮะ เกียร์เป็นระบบ เป็นเกียร์ออโต้6 speed นะฮะแล้วก็เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปกลับมานี่ก่อน <laughs> ใส่รองเท้าก่อน
ผมลำบากด้วยรุ่นนี้
นะอ่ะสำหรับพี่ๆที่ เนี่ยบอกเลยว่า 879,000 นะชุดแต่งมี ที่พี่ๆเห็นในคันนี้นะก็ทั้งแถม ทั้งเพิ่มเติมก็โทรเข้ามาคุยกันได้นะฮะสำหรับแนวการแต่งแบบนี้ฮะถ้าพี่ๆชอบนะสามารถโทรมาหาหมูอ้วนที่เบอร์083ครับ224 4459เนาะเบอร์นี้พี่ๆสามารถโทรมาปรึกษาได้จะออกรถ จะใส่ชุดแต่งจะเพิ่มเติมอะไรนะโทรมาหาหมูอ้วนดีกว่านะพี่ๆจะได้ข้อมูลที่ครบถ้วนนะหมูอ้วนมีบริการไปเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านเลยแล้วก็ส่งมอบรถสวยๆแบบนี้ถึงมือพี่ๆด้วยตัวหมูอ้วนเองเช่นกันแล้วเจอกันวันส่งมอบครับสวัสดีครับบ๊ายบายคุณปูน